สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ kingcj Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Marvel Super War อีกแล้วเช่นเคยฮะมาดูกันว่าซีซั่นนี้นะผมเป็นซีซั่นใหม่แล้วนะครับผมจะเล่นตัวละครอะไรนะมีตัวละครอะไรที่อัปเดตกันบ้างนะผมเราจะไปลุยกันเลยฮะโอเคเข้ามาแล้วครับสำหรับหน้าต่างที่เราคุ้นเคยนะกับการเลือกตัวละครนั่นเองนะครับผมตัวละครก็เป็นตัวละครที่เราค่อนข้างที่จะเล่นมาทุกๆครั้งแล้วนะฮะตอนนี้ขาดเลนกลางฮะเดี๋ยวผมเล่นเลนกลางนะผมแต่ว่าผมจะเป็นเลนกลางที่เล่นเป็น Star-Lord นะฮะ
All right, let's do this.
เพราะว่า Star-Lord นี่ damage รุนแรงนะผมแล้วก็มีความรวดเร็วนั่นเองนะ โอเคครับมาดูตัวละครกันครับว่ามีอะไรบ้างนะฝั่งเรามี Star-Lord Groot Beast กัปตันอเมริกา Storm ฝั่งนั้นเป็น Lady Sif Sandman Mantis Iceman แล้วก็ Hawkeye นั่นเองครับซึ่งดูๆไปแล้วตอนนี้ก็มีคนมาเล่นเลนกลางแทนผมนะครับเป็น Storm นะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะย้ายไปเล่นเลนล่างร่วมกับทางด้านของ Groot นั่นเองครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมฮะ อัพนี่กันเลย skill แรกนะผม
Heroes attack!
ปัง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 นะ ยิงยั่วๆเลยจ้าเล่น Star-Lord มันก็จะดีนะเพราะว่าเราจะได้แบบว่าไปช่วยคนนั้นทีคนนี้ทีได้นะสบายๆใจนะเพราะว่า Star-Lord มีความเร็วแล้วก็ damage ที่รุนแรงนั่นเองสามารถช่วยใครได้หลายๆคนเลยทีเดียวครับ เจอกับ Hawkeye โอ้โห พี่กูดเราอย่างสดเลยฮะพี่กูดเราอย่างสดเลยฮะ ออกมาก็ได้พี่ โอ้โหไม่ออกอีก
First KO.
แจกปะเนี่ยตั้งใจแจกปะเนี่ย2-0ไปแล้วโดนไปแล้วครับ ไม่ตั้งใจแจกเท่าไหร่นะผม แบบนึงพี่กู๊ดทำไมพี่กู๊ดโหดจังเลยวะ ผมก็ไม่อยากใช้นี่เท่าไหร่ไง
An allied hero has been defeated.
ใจเย็นๆไว้ รู้สึกว่าคีปหน้าตาเปลี่ยนไปเลยนะฮะ เอามัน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 ช่วยหน่อย
An allied hero has been defeated.
โอเคได้มาหนึ่ง
An enemy hero has been defeated.
ได้มาหนึ่งแต่เสียไป3คุ้มไหม เนี่ย
An allied hero has been defeated.
โอ้โหมันยิงโดนได้ไงวะเนี่ย เอาพี่กู๊ดมาแล้ว ไม่อยากไปเล่นเลยวะ เลือดน้อยซะเหลือเกิน โอเค สวย
Hero has been defeated. An allied hero has been defeated.
กลับบ้านดีกว่านะ ดูทรงละโอเคไม่เป็นไรยังได้อยู่นะครับ สู้ไปเรื่อย
An allied hero has been defeated.
นี่ ไงนี่ไงยิงยับยับยิงยับยับโอ๊ยโดนสะกด เหมือนโดนสะกดไว้ ไม่เป็นไร กลับทันปะวะนี่อ่ะ Watch this Watch this นี่ ดึงสวยๆมาที่ดึงสวยๆมาสิกรูด
Has been defeated.
โอ้บีททำได้สวยครับเราไป ไล่ล่า
An enemy turret has been destroyed.
ไอซ์แมนกันเถอะ
An ally hero has been defeated.
โอ้โอ้โอ้ไม่น่าไม่น่าเล่นไม่น่าเล่นไม่น่าเล่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย moonwalk โอ้ยตาย
You've been defeated.
ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
Protect ally turret. An enemy hero has been defeated.
โอเค อย่างน้อยก็ช่วยกันฆ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยช้า เกินช้าเกิน
An ally hero has been defeated.
ช้าเกิน เข้าไปช้าเกินนะเมื่อกี้ มา มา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 ยิงตายตายทุกคนดิตายทุกคนดิ โอเค
An enemy hero has been defeated.
ไล่ฆ่าไล่ฆ่าไล่ฆ่ามี
Protect ally turret.
มาแล้วโอ้โห เฮ้ย
Double KO.
โอ้โห
Protect ally been defeated.
ฆ่าหนึ่งแต่ตายหนึ่งครับปึ๊บมาแล้ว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  Check this out check this out
An enemy hero has been defeated.
ไปดิ ไปดิไปดิไป
An allied hero has been defeated.
ดิไปดิไปดิไม่ไปครับไปเหรอเจ็บเจ็บเจ็บนะ เจ็บนะเจ็บนะ
Enemy hero has been defeated.
Watch this Hey guy watch this โอ้ OG OG ออกมาปังโดน เรียบร้อย
You've been defeated.
ซาจัดจัด เฮ้ยวันนี้ทำไมเล่นแบบนี้วะ
An enemy turret has been destroyed. An allied turret has been destroyed.
เฮ้ยไม่มีใครมาเหรอ มันฆ่าไม่ได้เนี่ย OG ไม่มีใครมาช่วยเลยฮะ
Protect ally turret.
และไอแมนมันยิงแรงด้วยนะประเด็นน่ะ
An enemy turret has been destroyed.
โอเคตายมันตายมันตายตาย
An enemy hero has been defeated.
มา แล้วตายตายแน่นอน ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ เพิ่มเลือดหน่อยโอเคสวย ยิง ยิง
An enemy hero has been defeated.
ยิง มา มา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 
An enemy turret has been destroyed.
มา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 ไปบิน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  โอ้ยบินหนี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  เอา แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ทำไมมันคูลดาวช้าจังเลยวะ โอ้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 ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้
Victory streak.
ยังอุตส่าห์ไปคิวเขาได้อีก เอาบินมั่วไปหมดเลยเว้ย โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ยตายเฉย
Rampage!
อันนี้ของใครวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้โอเค ขอดูจัง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเล่นถูกตัวแล้วด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยโอเค โอเคมาอัพเรือได้ละ เมนทิสจะไปไหนจ๊ะ เมนทิสจะไปไหนจ๊ะ เฮ้ยเสี่ยงกันไปเนี่ยเสี่ยงกันไปหรือเปล่าเนี่ยเสี่ยงกันไปเนี่ย
Incredible!
โอเคตายอยู่ มันยิงไปมันไปยิงตัวอื่นมากกว่าดิประเด็นอะ กลับบ้านกลับบ้านโอ้ยไม่ต้องกลับละเลือดเยอะละ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ้อมหลังไปดิ
An ally hero has been defeated.
ตาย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 โอเค
Legendary!
พี่ก็เก่ง เกินนะฮะ
An allied hero has been defeated.
เฮ้ยผมลืมแล้วว่าตรงนี้มันไม่มีนี่ว่ะ เอาดิเอาดิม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 านำแล้ว โอ้โหบินว่อนบินว่อนโอ้ยตาย โอ้เก่าเกินน่ะไม่น่าเลยว่ะ ฟาร์มก่อนแม่บอกให้เธอฟาร์มก่อนจะมาถึงน้องสาวจะฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน เอาดิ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 มาดิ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 
An ally hero has been defeated.
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ฟาร์ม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 
Victory streak.
ไม่น่าไม่น่าไม่น่า รอก่อนรอก่อน โอ้ตัวมันถึกแถววะ ตัวมันถึกแถววะตัวมันถึกแถววะเอาตายเนี่ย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 
Shut down.
บุกอะไรล่ะเลนล่างเลนล่างเลนล่าง
An enemy hero has been defeated.
ไป เลนล่างเลนล่างเลนล่าง
Turret.
เอาโดนนั่นนะโดนนั่นนะโดนนั่นนะ
Protect ally turret.
อ๋อ โอเคโอเค
An enemy hero has been defeated.
ตาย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  โอ้โหขอได้ไหมเนี่ย
An allied turret has been destroyed.
ขอมาอีกได้ไหมเนี่ยไม่มีใครมาเลยครับ
Protect An allied turret is under attack. An enemy turret has been destroyed.
แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยอะไรวะ มา โอเค
Victory streak.
โอ้โหกว่าทุกท่านจะมานะฮะผมนี่เกือบตายไปแล้ว มา
Rampage!
เอาดิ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 มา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  โอเคโอเคตายตายตายไหม ตายไหม มันหิวให้กันนี่หว่า มันหิวให้กันนี่หว่ามันหิวให้กันนี่หว่า มันหิวให้กันนี่หว่า เอ้ย ตาย ซะ
An enemy hero has been defeated.
ตายซะ มาโอ้
An allied hero has been defeated.
โหตายไปแล้ว เฮ้ย เอาดิเอาดิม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 าดิ เอาดิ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 มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วไอ้หนูพี่มาแล้วไอ้หนู
Amazing! Double KO.
พี่มาแล้วไอ้หนูมาดิมาดิมาดิโอ้โหตัวนี้ถึงน่าดูครับ
Incredible!
ถึงน่าดูแต่ก็ตายได้เหมือนกันนะ
Legendary!
เอาดิเอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิ โอ้โหมันจะเดินซั่วอย่างนั้นดิวะ มา ได้เวลาล้มล้าง แล้ว
An enemy turret has been destroyed.
มาผมเองผมกดเองผมกดคนเดียวเลยเนี่ย ให้มันได้อย่างนี้สิวะเกือบ20 นาทีแล้วเนี่ย ชนะครับผม เย้
You've heard of me, right?
โอ้โหฆ่าไป19 assist 5ตายไป4นะตายเยอะไปหน่อยอะพานนี้ มาดูสถิติของเพื่อนๆกันเราบ้างนะครับผมลองลงมาเป็นทางด้านของกรูดนะฮะ assist ไป8ฆ่าไป2นะบีทก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะแต่เราลงมาก็ต้องชมสตอมเหมือนกันนะฝั่งนั้นที่เป็น MVP เลยก็ต้องชมเมนทิสครับผมฮิวให้กับทุกคนเลยนะฮะ assist ไป9ฆ่าไป1แล้วก็ตายไป5นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม See you again.